สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามร้านทรัพย์โสพลเจริญยนต์ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามทางช่อง TikTok นะครับผมทรัพย์โสพลเจริญยนต์นะครับเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วนะครับผม อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ ปลายปลายเดือนเมษายนนะครับอากาศก็ร้อนนะครับแต่เรามีสินค้าดีๆเข้ามานำเสนออีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะรับรู้นะครับว่าเรา ค่อยๆทยอยลงนะครับสินค้าดีๆนะครับแล้วก็จะเป็นสินค้าคัดเกรดนะครับผมวันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับเจ้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัดตาไฟใหญ่นะครับพร้อมใช้งานไม่พร้อมซ่อมนะครับตัวนี้ซื้อจากเราไปนะครับรับประกันหกเดือนเต็มรับรับประกันหกเดือนเต็มนะครับ เราดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับระบบดีเซลระบบน้ำเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับก๊อก ก๊อกที่เป็นก๊อกน้ำมันโซล่านะครับเราเปลี่ยนของแท้นะครับสายน้ำมันเปลี่ยนของแท้ให้เลยนะครับพร้อมใช้งานตัวนี้ราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทย สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมแต่ท่านใดนะครับมารับที่หน้าร้านนะครับมารับที่หน้าร้านนะฮะตัวนี้ผมช่วยค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้ามารับที่หน้าร้านช่วยค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับเป็นเครื่องดีนะครับผมมือสองเกรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้มือสองเกรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรนะครับของเราทำคลิปซื่อๆนะครับบ้านๆครับไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอ่าเดี๋ยวมาชมกันครับ อยากได้เครื่องมือสองที่ชัดเจนนะครับผมแนะนำนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ฉะเชิงเทรานะครับเรารีวิวกันแบบสุดแม็กนะครับรอสนิทเร่งให้สุดนะครับพร้อมการรับประกันจากเรานะครับหกเดือนเต็มทุกตัวนะครับเป็นเครื่องมือสองที่เป็นทางเลือกของเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ อยากจะประหยัดงบประมาณนะครับและหาเครื่องคุณภาพนะครับซื้อจากเราไปนะครับ อีกห้าปีเรารับซื้อกลับด้วยถ้าเกิดหลวมหรือจะต้องมีการฟิตใหม่ผมรับรับซื้อคืนอีกนะครับ และราคาก็ว่ากันตามสภาพนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปดจังหวัดฉะเชิงเทราชัดเจนครับเช็คเครดิตผมก่อนซื้อขายได้ครับผมสวัสดีครับมีเครื่องเดียวครับ